นะ
นะคะอ่ะมาดูไทยลีกกันบ้างดีกว่าค่ะ
อ่า อ่า
ก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ก็เพิ่งจะเก็บชัยชนะมาได้ล่าสุดนี่นะคะ หลังจากที่พักเบรกทีมชาติไป แล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะลงแข่งขันอีกนัดก็คือกับระยอง เอฟซี นะคะเป้าหมายหนึ่งเดียวคว้าสามแต้มให้ได้
อืม ใช่ตอนนี้บุรีรัมย์เนี่ยนำอันดับสองทูแบงคอกอยู่เจ็ดแต้ม
ค่ะ
เหลืออีกห้าเกม
ใช่
แล้วก็แต่โปรแกรมของบุรีรัมย์เนี่ยถี่เหลือเกินนะ
ต้องการแปด
นะครับ
คะแนนเท่านั้นการันตีแชมป์
เนาะ แล้วก็โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยก็สลับไปสลับมาพอสมควร
ค่ะ
เออ
<laughs> นะคะอ่ะก็วันนี้นะคะบุรีรัมย์เจอระยอง เอฟ ซี นะคะช่วงเย็นเวลา
อืม
สิบแปดนาฬิกาค่ะ ไปดูความพร้อมของบุรีรัมย์นะคะ ก็ล่าสุดอย่างที่บอกเพิ่งจะชนะลำพูนมา สองประตูต่อหนึ่งเมื่อกลางสัปดาห์แล้วเนี่ยก็มาเตะอีกแล้ว
โอ้ โดนก่อนด้วยนะกลับมายิงสองลูก
ได้ นะคะ แต่ว่าก็เก็บได้ สาม คะแนนตามเป้านะคะ ก็จะไม่มีธีราทรบุญมาทันศศลักษณ์ไหประโคนที่ยังบาดเจ็บอยู่นะคะ
อืม
ก็น่าจะนำโดยนิวเอเทริตค่ะ เคนเนตดูกอล โกรันคาวซิต สุพนัทเหมือนตาไม่รู้พักหายเหนื่อยยังนะคะ
เนาะน่าจะพอได้อยู่พอได้อยู่
<laughs> โอเคโอเค กิเยเม่บิสโซลี่ มาตินโบอาเคียค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตั้งเป้าคว้า สาม คะแนนเพื่อที่จะคว้าแชมป์ให้เร็วที่สุดนะคะ
โอ้ เหลืออีกห้าเกมนะ
ค่ะ
สำหรับฟุตบอลลีก
ห้าเกมวันเสาร์นี้เดี๋ยวเจอกับระยอง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไปเยือนสุโขทัย
อืม
และถ้าสองเกมนี้เนี่ยชนะได้ก็จะเก็บได้หกแต้มแล้ว
ครับ
นัดที่สามหลังจากนี้จะมีนัดตกค้างกับ บี จี
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าชนะ บี จี ได้ในเกมนั้น บุรีรัมย์จะการันตีเป็นแชมป์ทันที แล้ว
อืม
เผลอๆน่าจะแบบว่ารับทงรับถ้วยอะไรกันที่บี
เนาะ
จี เลยนะคะ
ครับเอ่อส่วนฝั่งของระยอง เอฟ ซี นะครับสถานการณ์ของระยองตอนนี้หนีตกชั้นอยู่
ค่ะ
อยู่อันดับสิบสามมียี่สิบหกคะแนนแต้มเท่ากันอันดับสิบสี่ที่อยู่ในโซนตกชั้นอย่างหนองบัวนะครับแต้มเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องอยากจะเก็บแต้มให้ได้นะ
อืม ค่ะ
นะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็แพ้สิงห์เชียงรายมาศูนย์ต่อหนึ่ง
อืม
สภาพทีมเกมนี้ของระยองไม่มีพุทธินันท์วรรณศรีติดโทษแบนแต่ว่าจะได้จอห์นรูเซโร่กองหลังฟิลิปปินส์พ้นโทษแบนกลับมาตัวหลักที่เหลือก็มีอย่างกรกฎพิพัฒน์นัดดาดิเอโกดาซิวาอามานีอากิโนโดคนนี้นักเตะฟิลิปปินส์นะผมชอบคนนี้มากหุ่นก็เหมือนนักรักบี้เลย
ค่ะ อืม
แล้วก็เล่นเดือดอะ
อ๋อ กล้ามปูเหรอคะอืมค่ะ
ใช่กล้ามใหญ่นะ มีลวินโมอ่องเรียวมะอิโตะอาทิตย์บุตรจินดาสเตนิโอจูเนียนะครับก็ต้องการโหถ้าได้แต้มหนึ่งจากบุรีรัมย์ก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่นะ
นะ
อืม
บุรีรัมย์ไม่น่าจะยอมง่ายๆนะคะ
ใช่
เพราะว่าอยากปิดจ็อบให้เร็วที่สุด
อืม เนาะ
เพราะเดี๋ยวมีโปรแกรม เอ่อ เอฟ ซี Champions League Elite รออยู่ด้วยนะคะ
เล่นในบ้านบุรีรัมย์ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะใช่นะคะอ่ะโปรแกรมนะคะ
อืม
ฟุตบอลไทยลีกวันเสาร์นี้นะคะ อย่างที่บอกไป สิบแปดนาฬิกาบุรีรัมย์กับระยอง เอฟ ซี อีกคู่หนึ่งนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี นะคะ พบกับสิงห์เชียงราย สิบเก้านาฬิกามีสองคู่ค่ะสำหรับวันเสาร์หนองบัวพิชยะพบสุโขทัย เอฟ ซี แล้วก็อุทัยธานี เอฟ ซี จะพบกับ บี จี ปทุมนะคะ ส่วนโปรแกรมวันอาทิตย์ค่ะ สิบแปดนาฬิกาสองคู่ True Bangkok นะคะ พบกับขอนแก่นยูไนเต็ด True Bangkok เองก็ต้องการเก็บคะแนนตีตื้นขึ้นมาเหมือนกัน
อ่า มากดดันบุรีรัมย์หน่อย
ใช่นะคะ แล้วก็ลำพูนวอริเออร์พบกับการท่าเรือ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ สิบเก้านาฬิกาอีกคู่หนึ่งนครปฐมจะพบกับเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
ตามโปรแกรมวันนี้มีเตะด้วยนะมีราชบุรีเจอประจวบตอนทุ่มหนึ่งด้วยนะ
อ่ะค่ะ
มีหนึ่งคู่ด้วย
อ่ะ อีกหนึ่งคู่นะ
เกมวันศุกร์
เป็นเกม Friday Night นั่นเองนะคะ
อ่า
อ่ะ ก็กลับมาเตะฟุตบอลระดับสโมสรกันแล้วหลังจากที่พักทีมชาติกันไปนะคะ
อืม ครับ